สวัสดีครับ วันนี้แอดมินขออนุญาต พาแฟนเพจนะครับผมเข้ามาชมบรรยากาศภายในองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผม พระธาตุพนมตั้งอยู่ภายในอำเภอ ธาตุพนมนะครับผมวันนี้แอดมินจะพามากราบไหว้ องค์พระธาตุพนมเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่เราเข้ามานี้คือทางด้านทิศใต้ขององค์พระธาตุพนมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสถานที่กราบไหว้ ก็จะมีคำกล่าว กราบไหว้องค์พระธาตุพนม และวันนี้แอดมินขออนุญาต พาท่านมากราบไหว้ขอพรกับอีกหนึ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่า ท่านใดที่ได้ขอพรและกราบไหว้ จะพบกับความสำเร็จ และสมหวังดังที่ขอทุกคนนะครับผม พระพุทธรูปองค์นี้มีความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก หลังจากเรากล่าว คำไหว้องค์พระธาตุพนมทางด้านทิศใต้เสร็จแล้ว เราก็มาขอพรกับพระพุทธรูปหลวงพ่อสมหวังเพื่อความเป็นสิริมงคล อื่นใดก็ตาม โปรดฟังไว้นะเป็นวิจารณญาณนะครับผม ครับ